ตอนที่ 21 พวกเราชนะแล้ว โอ้ ว้าว แจ้งเตือนเยอะแยะเลย ได้ค่าประสบการณ์เยอะมาก เอาบ็อกเซอร์ นายเห็นหรือเปล่า ฉัน level up ตั้ง3 ครั้งแน่ วายเอาบ็อกเซอร์ นายไหวหรือเปล่า เป็นอะไรไป สะอะไร สร้อยคอแห่งตะวัน หัวใจของฉัน ฉันขยับตัวไม่ไหว นี่เป็นเพราะโรคก้าวเส้นลมปราณบ้าบอนั่นอีกแล้วหรอยะ เฮ้ออดทนแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวฉันพานายขึ้นไปบนฝั่งก่อน วายมหัศจรรย์ เธอกำรับไบคอนได้ นั่นสิ ไบคอนตัวนั้นโหดมากเลยนะจ๊ะ ว่าแต่เด็กหนุ่มนี่คือใครหรอ ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันจ้า แต่พวกเราต้องรีบไปรายงานราชินีแล้ว อีกอย่างความสนุกยามราตรีกำลังจะเริ่ม พวกเราต้องรีบไปแล้วนะจ๊ะ หา อะไรนะคะ พวกเราจะเชิญเธอไปด้วย เพราะพวกเธอน่ารักนะจ๊ะ พอเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นแล้ว พวกเธอต้องไปกับพวกเราแล้วล่ะ ไปหาราชินีด้วยกันนะ มนุษย์เด็ก เพราะสร้อยคอแห่งตะวันสินะ อุณหภูมิร่างกายของเขาดูจะกลับมาเป็นปกติแล้ว นี่มันจะไม่ดีกว่าหรอ ที่เธอจะใส่แค่ชุดว่ายน้ำอย่างเดียวตอนที่เธออาบน้ำในลำธารน่ะ ฮ่าฮ่า พอมาคิดดูแล้ว นี่เป็นสถานการณ์ที่สมบูรณ์แบบที่สุดสำหรับฉันที่จะใช้เวทมนต์ไม้ตายล่ะ ฮะ ฮิว โห รู้สึกอย่างไรบ้างคะ คุณลูกค้า กล้ามเนื้อของผมที่แข็งเกร็งเมื่อครู่คลายตัวลงแล้ว และกระดูกต่างๆก็ถูกจัดเรียงใหม่ได้อย่างดีทีเดียวเลยนะครับเนี่ย ฮ่าฮ่าเพอเจ้า แต่ฉันก็รู้สึกดีขึ้นมากจริงๆ ฉันว่าพวกเราน่าจะไปได้หลังจากพักสัก3 นาทีนะ โรเจอร์ พวกพูดกำลังรอพวกเราอยู่ ดังนั้นขอพักอีกสัก3 นาทีแล้วกัน โอเค ขอบคุณมากเลยนะ Yellow Tempest อะไรกันยะ อยู่ดีๆทำไมนายถึงปลุกสัญชาตญาณความเป็นแม่ของฉันให้ตื่นขึ้นมาเพื่อปกป้องนายกันยะ หาอะไรนะ เปล่า พักกันเถอะ คือว่าพวกเราอยากจะพักผ่อนกันอีกสักแป๊บ
เขาเป็นไงบ้าง เขาพักเสร็จแล้วหรอ
จริงๆแล้ว เขาบาดเจ็บหรือเปล่า อาการหนักมากไหม เขาจำเป็นต้องพักอีกสักนิดนึงนะคะ แต่เขาก็อาการดีขึ้นมากแล้วล่ะ ฉันว่าคงเป็นเพราะเขาใช้พลังความร้อนภายในเพื่อเอาชนะไบคอน ดังนั้นพลังความเย็นก็เลยท่วมท้นร่างกายของเขาแทน ดูเหมือนจะต้องใช้เวลาอีกหน่อยให้เขาฟื้นฟูนะคะ กระซิบกระซิบ ถึงแม้เขาจะเอาชนะไบคอนได้ แต่เขาดูอ่อนแอจังเลยจ้า
ใช่ใช่ เขาหล่อแต่กากจัง
แต่มันก็น่าระทึกใจดีนะจ๊ะ มันก็น่าตื่นเต้นตลอดละนะ การหน้าตาดีคือที่สุดจ้า ฉันได้ยินนะยะ แต่ก็ไม่ใช่ว่าเขาจะพูดเรื่องอะไรที่เป็นความลับละนะ ใช่แล้ว พวกเราลืมถามชื่อของเธอเลยนะจ๊ะ ฉันคืออเดล และนี่คือเอเมลจ้า แล้วเธอชื่ออะไรเหรอจ๊ะ ฉันชื่อเยลโล่ เอ้ย คอเดเลียค่ะ เด็กคนนั้นชื่อยูดะนะคะ เธอชื่อเยลโล่ เอ้ย คอเดเลียเหรอ ชื่อประหลาดมากจ้า แค่คอเดเลียค่ะ
นี่คอเดเลีย ฉันขอถามอะไรหน่อยสิ
อะไรหรอคะ
ทำไมเธอถึงสวมเสื้อผ้าตอนอาบน้ำล่ะ
พวกนี้ไม่ใช่แค่เสื้อผ้าธรรมดานะ มันเป็นชุดว่ายน้ำนะคะ เสื้อผ้าของฉันมัน อยู่ที่ไหนสักที่หนึ่งเนี่ยแหละ เอ๊ะ เดี๋ยวก่อนนะ แล้วเสื้อผ้าของฉันล่ะ โอ๊ย บ้าเอ้ย เดี๋ยวก่อน ฉันลืมเสื้อผ้าของฉันไปเลย หยุด หยุดก่อน
เธอหยุดไม่ได้หรอกนะ พวกเราอยู่ในโลกแห่งความเป็นจริง ไม่ใช่ในเกม คอเดเลียเคยพูดแบบนี้มาก่อน
นายอยากตุยเย่นักใช่ไหม ไม่ว่ายังไงนะ ก่อนที่พวกเราจะไปพบกับราชินี
ก่อนที่พวกเราจะไปพบกับราชินี
ฉันต้องเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนที่พวกเราจะไปนะคะ ว้าว มันก็ยังเป็นป่าอยู่ แต่ดูเหมือนจะเป็นคนละฉากเลยแฮะ
นั่นสิ
เอาล่ะ ไปกันเถอะทางนี้จ้า ว้าว
บรรยากาศรอบๆตัว
น่าหลงไหลจังเลย ทุกครั้งที่พวกเราเดิน บรรยากาศรอบตัวก็จะเปลี่ยนไป มันน่าสนใจขนาดนั้นเลยเหรอจ๊ะ ใช่ค่ะ น่าสนใจมาก
ฉันไม่รู้ว่าฉันเดินอยู่ในโครงสร้างแบบไหนแฮะ ตัวตนที่อยู่ในทุกที่ แต่ก็เหมือนไม่อยู่ในที่ใดเลย
ฮีฮีตามพวกเรามาติดๆอย่าหลงทางกันนะจ๊ะ
ผู้สามารถข้ามกำแพงแห่งมิติและช่องว่างได้ตลอดเวลานั้น แทบจะไม่เคยถูกพบเลย ราวกับว่า พวกเขาเป็นเหมือนตัวตนที่มีอยู่แต่ในนิทานเท่านั้นสำหรับมนุษย์ ทั้งฉันและเยลโล่เทมเพสเคยเห็นพวกเขาในเกม ดังนั้นพวกเราเลยรู้ว่าพวกเขามีตัวตนอยู่ แต่คงจะยากสำหรับคนอื่นที่จะเชื่อเรื่องนี้ เพราะพวกเขาสามารถปรากฏตัวและหายไปได้ในทันที พอลองมาคิดดู พวกเขาปรากฏตัวออกมาเฉพาะเนื้อเรื่องในเกมของคอร์เดเลียเท่านั้น ฉันอาจจะคิดมากเกินไปนะ แต่การเจอกับสิ่งมีชีวิตที่พบได้ยากแบบนี้ ฉันน่าจะใช้ประโยชน์จากเรื่องนี้ได้ ไม่มีใครรู้เกี่ยวกับพวกเขาอยู่แล้วนี่
ฮ่าฮ่าฮ่า โอ้ ทางข้างหน้ามันแคบลงแฮะ ดูเหมือนจะเป็นทางเดิน แต่ก็ดูไม่ค่อยยาวเท่าไหร่ โอ้ ฉันเห็นประตูสวยๆด้วย ฮีฮีฉันมาถึงก่อน
จ้า จ้า
เธอต้องเป็นมนุษย์เด็กที่อเดลพูดถึงแน่เลย